สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเมื่อวานนี้นะครับไฮไลท์ของตลาดนะที่เราเทรดเนี่ยหลักๆคงเป็นเรื่องใดไปไม่ได้นะครับนอกจากการตัดสินใจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า FED นั่นเองนะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับเป็นไปตามคาดการณ์ที่ FED ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจาก สามจุดสองห้า เป็น สี่จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับค่อนข้างสูงเลยนะครับจากปัจจัยนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้ดอลลาร์สหรัฐในช่วงแรกนะฮะมี ความอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับผมใช้คำว่าอ่อนค่าลงเล็กน้อยเพราะอะไรเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อยังสูงอยู่นะครับแต่ว่าเป็นการที่ FED ปรับอัตราดอกเบี้ยตามคาดการณ์นะซึ่งเป็นข่าวที่ ตลาดหรือว่านักลงทุนเนี่ยได้รับรู้เอาไว้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า นะครับก็มิวายสามารถกลับมาแข็งค่าขึ้นได้นะครับจากท่าทีของคุณเจอโรมโพเวลหรือว่าประธานของ FED นั่นเองนะหลักๆเลยเมื่อวานนี้มีการแถลงการณ์นะครับคุณโพเวลเนี่ยโดยได้ระบุว่าตัวเลขเงินเฟ้อนะครับยังคงสูงอยู่นะครับสำหรับสหรัฐแต่ว่าตลาดแรงงานเนี่ยยังคงแข็งแกร่งนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจ้างงานนะครับที่มีเพิ่มสูงขึ้นส่วนอัตราการว่างงานเนี่ยนะครับมีน้อยลงนะอันเป็นผลมาจากพวกโรคระบาดนะครับแล้วก็ราคาอาหารและพลังงานที่มันสูงขึ้นจากสงครามรัสเซียยูเครนด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยณจุดจุดนี้ยังไม่ได้เร็วเกินไปนะครับที่ FED จะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือว่า ใช้มาตรการที่ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับในการตัดสินใจครั้งหน้าแปลว่าอะไรครับแปลว่าในครั้งหน้ามีโอกาสที่ FED อาจจะยังคงปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับที่สูงได้อยู่นะครับซึ่งอาจจะเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยให้อยู่ที่ตัวเลขทางเศรษฐกิจที่จะออกมารวมถึงตัวเลขเงินเฟ้อด้วยนะครับว่าจะออกมาในทิศทางแบบไหนนะครับถ้าเกิดว่ายังออกมาเยอะอยู่นะครับก็แปลว่า FED เองเนี่ยพร้อมที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับจากปัจจัยนี้นะครับก็เลยส่งผลให้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับและเมื่อ ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเนี่ยราคาทองคำก็ปรับตัวลงลงนะครับคู่สกุลเงินอื่นๆไม่ว่าจะเป็น จี ยู อี ยู นะครับ ยู เจ หรืออะไรก็ตามที่ cross กับ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยก็ปรับตัวอ่อนค่าลงรวมถึงตลาดหุ้น Wall Street ด้วยนะครับส่วนราคาน้ำมันเองนะครับก็ปรับตัวอ่อนค่าลงในช่วงนั้นนะเนื่องจากความเป็นไปได้นะครับที่ความต้องการในการใช้น้ำมันในอนาคตเนี่ยอาจจะลดน้อยถอยลงจากความกังวลในเรื่องของ recession หรือว่าสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นผลพวงที่เกิดมาจากการที่ FED ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับทั้งนี้ ต่อไปจากนี้นะครับให้เราติดตามตัวเลขการประกาศโดยเฉพาะฝั่งแรงงานนะครับซึ่งเดี๋ยววันศุกร์นี้เนี่ยหรือว่าวันพรุ่งนี้นะจะมีการประกาศตัวเลข non farm payroll นะครับซึ่งอันนี้น่าจะสำคัญเพราะว่า FED บอกเองว่า ค่อนข้างที่จะโฟกัสเกี่ยวกับตัวเลขของตลาดแรงงานนะครับแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อนะถ้าเกิดว่าตัวเลขตลาดแรงงานนะครับ non farm ออกมาดีขึ้นนะครับว่างงานน้อยลงหรือหรือว่าเท่าเดิมเนี่ยอาจจะส่งผลให้ FED สามารถปรับขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตได้สบายๆนะครับก็คือดอลลาร์สหรัฐก็จะแข็งค่าขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ปัจจัยที่สำคัญนะครับในวันนี้ว่าจะมีข่าวสารอะไรที่พอที่จะส่งผลต่อตลาดของเราได้บ้างนะครับช่วงบ่ายสามโมงห้าทีนะครับก็จะมีการประกาศแถลงการของคุณคริสติน ลากาดนะครับหรือประธาน อี ซี บี เนี่ยตรงนี้อาจจะออกมากล่าวถึงนโยบายของ ธนาคารกลางยุโรปก็ได้นะครับเพราะว่าเงินเฟ้อยังคงสูงอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีนโยบายอะไรที่มันแปลกไปจากเดิมนะครับตรงนี้อาจจะไม่ได้สร้างความผันผวนต่อตลาดมากมายนักนะครับส่วนสี่โมงครึ่งนะครับจะมีการประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะของทางสหราชอาณาจักรนะครับก็คาดการณ์ว่าเท่าเดิมนะก็ถ้าเกิดว่าคาดการณ์ถ้าออกมาดีกว่าคาดการณ์หรือว่าครั้งก่อนนะครับอาจจะทำให้สกุลเงินปอนด์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับเพราะว่าวันนี้ก็มีการประกาศอัตราดอกเบี้ยของสกุลเงินปอนด์เช่นกันคาดการณ์อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือปรับจาก สองจุดสองห้า เป็น สามจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกว่าอาจจะต้องปรับเยอะไม่แพ้กับ FED เลยนะสำหรับ บี โอ อี เพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อของทางสหราชอาณาจักรเนี่ยเรียกว่าขึ้นไม่หยุดนะครับฉุดไม่อยู่ยิ่งกว่าสหรัฐเสียอีกนะครับก็ถ้าปรับตามคาดการณ์หรือว่าถ้ามากกว่านี้นะครับแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีด้วยอาจจะทำให้สกุลเงินปอนด์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้ในวันนี้นั่นเองก็ให้ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับในเวลาประมาณ หนึ่งทุ่มตรงนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีคำกล่าวของคุณแอนดรูว์ไบเล่ด้วยนะครับประมาณสามทุ่มสิบห้านะซึ่งเป็น ประธานธนาคารกลาง บี โอ อี นะครับส่วนทางสหรัฐนะครับนะติดตามวันนี้จำนวนคนที่ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับคาดการณ์ว่าออกมามากขึ้นนะครับแปลว่ามีคนตกงานมากขึ้นนะแต่ถ้าตัวเลขมันไม่ได้ออกมาน่าเกลียดนะครับมันไม่ได้เพิ่มในระดับแบบสองร้อยห้าสิบขึ้นไปเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ได้ส่งผลมากมายนักนะครับหรือว่าถ้าตัวเลขมันดีขึ้นก็คือคนตกงานน้อยลงเนี่ยตรงนี้ ยู เอส ดอลลาร์อาจจะยิ่งแข็งค่าขึ้นได้นะครับก็ให้ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะครับภาคบริการของทางสหรัฐด้วยตัวนี้คาดการณ์ว่า พี เอ็ม ไอ ออกมาน้อยลงกว่าเดิมนะครับ พี เอ็ม ไอ ตัวนี้เนี่ยถ้าออกมาน้อยลงกว่าเดิมไม่มากนะครับอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากนักแต่ว่าถ้าออกมาต่ำกว่าห้าสิบ อันนี้แหละนะครับจะอาจจะทำให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าได้นะครับนะนี่เป็นข่าวในตารางที่น่าสนใจในวันนี้นะครับสำหรับข่าวนอกตารางนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะฮะเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายนนะครับก็มีรายงานเข้ามาว่า บี โอ อี หรือว่าธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยนะครับได้มีการเริ่มที่จะ ขายพันธบัตรแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาซื้อมาเพื่อที่จะทำ คิว อี นะครับแล้วก็ทำให้ค่าเงินปอนด์เนี่ยมันอ่อนค่าลงอันนี้อาจจะเป็นปัจจัยนะครับเริ่มมีการประมูลขายนะมูลค่ากว่าประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบล้านปอนด์นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีนักลงทุนที่ให้ความสนใจในการเล่นข่าวนี้นะครับประกอบกับดอกเบี้ยขึ้นค่อนข้างเยอะตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีนะครับอาจจะทำให้สกุลเงินปอนด์ในวันนี้กลับมาแข็งค่าขึ้นได้นะครับก็ฝากเอาไว้สำหรับข่าวด้วยนะครับส่วนเรามาดูทางเทคนิคกันอีกเล็กน้อยนะครับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับจากที่เมื่อวานปรับตัวขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราดูตามเทคนิคแล้วนะครับก็อาจจะยังสามารถที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้อีกในระดับหนึ่งนะครับจากปัจจัยที่มันต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับนะถ้าใครมองว่ามันหลุดลงมาแล้วชุดนี้นะครับอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไป test ในเส้น trend line ที่มันหลุดได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ให้เราเทรดกันอย่างระมัดระวังไว้ด้วยนะครับแต่ธีมหลักๆนะครับดอลลาร์สหรัฐยังคงสามารถแข็งค่าได้อยู่จาก นโยบายการเงินของธนาคารกลางนั่นเองนะครับโอเคครับวันนี้ผมขอฝากข่าวสารที่น่าสนใจเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขอทุกท่านโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ